มาครับผมคุณผู้ชมครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่สายฟรี X bayer leverkusen นะครับผมคลิปนี้ อี พี น่าจะ อี พี ที่หกแล้วคุณผู้ชมครับผมตอนนี้ทีมเราหน้าตาประมาณนี้นะครับตอนแรกเนี่ยต้องบอกว่ามูลค่าทีมเนี่ยไปไกลถึง หกแสน เอ็ม แล้วแต่เหมือนนักเตะบางตัวเนี่ยมันมีราคาลงมานิดนึงโดยเฉพาะด้านของชาบอมกึนอะไรเงี้ยราคามันก็เลยเป็นการร่วงลงมาแต่ก็ไม่เป็นไรทุกคนครับผมนะก็ถือว่ากลมๆวันนี้ หกแสน เอ็ม นะครับแล้ววันนี้บอกเลยว่าน่าจะได้เสริมสักหนึ่งคนแน่นอนถ้าเกิดว่ามาไล่ดูภาพรวมตรงนี้ครับผมนะทีมผมผมถือว่าเล่นง่ายและทุกคนคือผมต้องบอกว่าทีมเนี้ยเล่นง่ายกว่าลิเวอร์พูลด้วยลิเวอร์พูลเนี่ยมูลค่าประมาณห้าล้านล้านทุกคนครับแต่เวลากด rank เนี่ยผมรู้สึกว่าทีมนี้แบบมันสนุกกว่าเห็นเห็นนะครับด้วยความที่ตัวมันก็ดูเล่นง่ายตัวมันแบบมีความเร็วอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเล่นดีนะฮะสำหรับทีมนี้ครับแต่ถ้าเกิดว่าจะให้จิ้มสักหนึ่งตำแหน่งที่รู้สึกว่าอยากเปลี่ยนจริงๆเนี่ยผมมองเป็นทางด้านของแวนเดลนะครับแวนเดลตอนนี้ stat แค่หนึ่งร้อยสิบแปดตัวมันแค่ประมาณ สองสาม พันทุกคนครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเปลี่ยนแบ็คได้แล้วก็ เอฟ พี ตอนนี้มันกระจุก นะครับมัน เอฟ พี เต็มเพราะฉะนั้นมันหายใจหายคอแบบไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ครับถ้าเปลี่ยนแวนเดลได้นะครับผมบอกเลยว่าขยับขยายได้มากกว่านี้ครับซึ่งตัวที่ผมมองไว้ที่จะมาแทนแวนเดลนั่นก็คือนี่เลยครับผมนะกิลโมโดนะครับแต่ราคามันก็ถือว่าค่อนข้างแรงนะฮะแล้วก็คลิปนี้ถ้าเกิดว่านับจริงๆเนี่ยเราต้องเก็บเงินประมาณ สองแสน เอ็ม คลิปนี้ผม on มาประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ วันนะครับมาดูกันฮะว่าได้หรือเปล่าฮะสำหรับ สองแสน เอ็ม ครับแล้วก็คลิปนี้ผมค่อนข้างคาดหวังกับการ์ด on ยี่สิบสอง วันนะครับอันนี้คือต้องบอกว่าผมเปิดไปแล้วรอบนึงกับ ไอ ดี Liverpool แล้วก็ ไอ ดี หลัก นะครับต้องบอกว่าค่อนข้างแย่นะทุกคนไม่หมื่นสักใบแต่โหแต่ในกลุ่มนี่แบบ สองแสน สามแสน ห้าแสน อะไรเงี้ยถ้าเกิดว่า บี ที เอส ออกน่าจะแพงนะครับทุกคนครับสำหรับการที่เราจะเปิดกันวันนี้ครับแต่ก็แม่ นะครับก็อยากลุ้นนะทุกคนครับในเมื่อมันมีให้ลุ้นก็ขอลุ้นซะหน่อยแล้วกัน แล้วก็ ไอ ดี เนี้ยนะครับตั้งแต่ทำมาเนี่ยดวงดีนะครับตั้งแต่คลิปที่แล้วด้วยครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้น่าจะได้ลุ้นครับก่อนจะไปดูกิจกรรมสายฟรีเนี่ยเดี๋ยวขอเปิดก่อนแล้วกันนะฮะทุกคนครับถ้าเกิดว่าเปิดได้แบบเกลือจริงๆหรือว่าเปิดแล้วแบบมันขาดอะไรเงี้ยสำหรับตังค์เนี่ยผมอาจจะแลกตังค์นะเพราะว่าผมอยากเสริมครับทุกคนฮะแต่มันต้องเก็บตังค์ถึงประมาณ สองแสน ซึ่ง สองแสน เอ็ม นี่ก็แหม เอาเรื่องนะครับไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าด้วยครับกับออนแค่แบบ สิบสามถึงสิบสี่ วันนะครับมาเดี๋ยวเรามาลุย บี พี กันต่อทุกคนครับผมนะ บี พี ได้เยอะด้วยครับเพราะว่าผมนั่งดูแข่งมา สองสาม วันแล้วนะครับเรียกได้ว่าทันทุกโค้ดนะครับคุณผู้ชม เออนั่งดูแข่งนั่งเชียร์ไปด้วยแล้วก็เติมโค้ดไปด้วยนะครับคุณผู้ชมครับยิ่งสายฟรีผมผมเนี่ยเติม ไอ ดี แรกๆเลยนะสำหรับสายฟรีอ่ะเพราะว่าบางโค้ดแบบตอนที่แบบคนเยอะๆอะไรเงี้ยมันก็เติมไม่ทันก็มีนะครับเพราะฉะนั้น ไอ ดี ที่ผมจะเติม ไอ ดี แรกก็คือสายฟรีแล้วตรงนี้ครับ เก้าหมื่นห้าพัน เอ็ม มาแสนหกน่าจะได้ครับคุณผู้ชม หนึ่งแสน หกหมื่นหกพัน เอ็ม ครับสำหรับเริ่มต้นครับหนึ่งร้อยห้าสิบใบแรกครับผมสำหรับสายฟรีคลิปนี้ทุกคนครับแล้วก็คอนเซปต์อย่างที่บอกนะครับคอนเซปต์สายฟรีทุกคลิปเลยนะที่เป็นสายฟรีทุกคนครับเราจะไม่เติมแม้แต่บาทเดียวคุณผู้ชมครับนี่คือคอนเซปต์และผมยังคงดำเนินคอนเซปต์ต่อไปจนจบซีรีส์แน่นอนนะครับมาดูครับหนึ่งร้อยห้าสิบใบครับผมนะยังไงใครชอบสายฟรีชอบทำทีมผมฝากกดไลค์หน่อยนะฮะคุณผู้ชมครับ ไม่ไฟครับผมเป็น อาร์ ที เอ็น ไม่ใช่เป็น ซี ซี ปูโยบวกสองครับ ไม่แย่นะคุณผู้ชม หกพัน ครับ ปีเตอร์ชไมเคิลมีลุ้นบวกห้าหลุดมาใบหนึ่งครับผมนะปาวา ห้าพัน นะครับมีฟูคลุกนะครับที่จริงสองตัวนี้ก็หมื่นละทุกคนเซตที่สองครับผมนะเหมือนมีหลุดมาใบหนึ่งนะสำหรับใบที่แบบไม่ได้บวกห้าแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับหลักๆถ้าจะให้จิ้มสักใบที่ดีที่สุดคุณผู้ชมผมคิดว่าน่าจะเป็นใบนี้นะครับที่มาจากตัว Lucky Wheel นะตัวเหรียญกลมๆที่เราสุ่มนะครับก็น่าจะเป็นใบนี้แล้วก็น่าจะใบจากคลับ นะครับใบคลับก็คือใบนี้นะฮะทุกคนครับมีทั้งหมดสองใบ มาดูครับคุณผู้ชมครับไฟไม่ไฟไม่รู้ครับสิบเอ็ดใบครับคลิปนี้นะครับถ้าเกิดว่าเกลือจริงๆเดี๋ยวไปดูใบแบบเบิ่มๆของเรานะฮะคุณผู้ชมมาครับ ก่อนไปดูนะครับใบที่เราจะแลกนะครับยี่สิบห้าเหรียญขอตรงนี้ก่อน ไฟเถอะ เบิ่มๆสัก สองสาม หมื่นครับคุณผู้ชม ไฟครับผม อังกฤษ รีวายโควิลเหรอ โควิลหมื่นหนึ่งหรือเปล่าโควิลหนึ่งหมื่นครับโอเค มาดูครับมีมาเตโอโควาซิตครับผมนะมีซีมองเคลียร์ครับ อ่ะเดี๋ยวไล่ดูครับราคาครับผม โอ้ร้อยเดียวฮะอันนี้ห้าร้อย รีดพันหนึ่งครับผมนะโอ้โหแล้วสองพันตัวซ้ำด้วยครับโอ้แต่คนละใบนะฮะคุณผู้ชม อะไรครับเนี่ย มีคนนี้ครับสองพัน สองพันหกซีมองเคลียร์สามพันครับโควาซิตสี่พันครับแล้วก็รีวายโควิลตรงนี้ หนึ่งหมื่น เอ็ม ครับเดี๋ยวมาสรุปรวมก่อนโอ้โหแต่โควิลเหมือนจะมีขายเว้ยคุณผู้ชมครับ นะครับมี เก้าพันเจ็ดร้อย เฮ้ยแต่มีการซื้ออยู่นะ นะครับไม่แน่ครับไม่แน่เหมือนกันครับมีคนซื้ออยู่ก็ถือว่าปล่อยได้ครับอ่ะครับผมนะเซตนี้เดี๋ยวขออนุญาตขายต่ำแล้วกันคุณผู้ชมครับเพื่อความรวดเร็วครับผมเซตนี้ทั้งหมด หกหมื่นสองพัน เอ็ม ครับไปครับคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าขายหมดสมมุติว่าขายหมดนะทุกคนครับผมเบ็ดเสร็จเราจะได้ประมาณสัก สองแสน โอ้แต่สองแสนโอ้โหก็ไม่พออยู่ดีว่ะทุกคนในเมื่อไอ้ตัวที่เราอยากจะเสริมด้วยนะครับสำหรับกิลมาโดเนี่ยมันสองห้าใช่ไหมนะครับถ้าเกิดว่าขายหมดวันนี้ผมคิดว่าไม่พอเพราะฉะนั้นครับเราจะมาวัดใจกับใบนี้ครับคุณผู้ชม ใบนี้ถ้าเกิดว่าหลักแสนออกเท่ากับว่าเราจะได้เสริมทันทีครับแต่ถ้าเกิดว่ามันเกลือก็ ก็ช่างมันละกันนะครับคุณผู้ชมครับถ้าจะเอาคุ้มเนี่ยผมแนะนำใบนี้นะฮะ ตัวเนี้ยหมื่นห้าก็คือทุกอย่างจบทุกคนครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ยมาเอาไอ้พวก เอส วี พี ก็ได้แต่ เอส วี พี ล่าสุดเนี่ยมันเพิ่งมีการแจกนะครับแล้วก็ล่าสุดไอ้กิจกรรมไอ้ตัวที่เราเล่นแรงไงทุกคนครับเหมือน จี เอ็ม แบบตอนแรกมันไม่แจกใช่ไหมครับมันกลับมาแจกอะไรเงี้ยได้ตั้งสิบสี่วันเพราะฉะนั้นคือสายฟรีเราอยู่รอดยาวๆนะครับคุณผู้ชมครับใบนี้ครับมี ยู ที นะครับมี ยูโร แล้วก็ ยี่สิบสี่ ที เอส ถ้า ยูโร ออกเกลือ จากประสบการณ์ที่เปิดนะครับผมเปิดมาแล้วสองใบโอ้ไฟละอย่างน้อยสักหมื่นหนึ่งก็ยังดีครับ นะครับให้สมกับที่เราแบบเลือกใบนี้ไม่ได้เลือกตัวหมื่นห้า นะครับคุณผู้ชมครับมาคุณผู้ชมเปิดได้อะไรคอมเมนต์มาแล้วกันนะฮะสำหรับใครที่เลือกใบนี้ครับมาดูว่าคุ้มกับผมหรือเปล่า ใบไฟโอ้โห เฟอร์รันตอเรส สามพัน อย่างที่ผมบอกครับถ้ายูโรแม่งเกลือ โอ้โหแล้วในกลุ่มนี่คือแบบ ที เอส ยู ที แบบเบิ่มๆเลยนะไม่พอครับผมทุกคนครับเดี๋ยวเราจะมาใช้ Star Point กันคุณผู้ชมครับผมมี Star Point เหลือประมาณ เก้าหมื่น นะจากการลงแรงนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวขออนุญาตแลกใบนี้ตอนแรกผมว่าจะมาแลกใบนี้นะ คือมันสามถึงแปดด้วยกันทั้งคู่ทุกคนครับแต่เหมือนตัวเนี้ยมันจะเป็นใบที่แบบมันคลาสไม่เยอะอะไรประมาณนี้ครับซึ่งผมน่าจะเก็บซัดต่อแน่นอนนะครับเพราะว่าผมเคยเปิดได้บวกแปดทั้งสองใบเลย นะครับแต่ก็มีบวกสามบ้างนะครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งคาดหวังเยอะทุกคนครับ เจ็ดหมื่น ใครอยากได้ชัวร์ๆเนี่ยเอาไปซื้อไอ้พวกแพ็ค เจ็ดหมื่น ดีกว่า นะครับมันจะมีแพ็คขายแพ็ค แปดหมื่น อะไรเงี้ยน่าจะคุ้มแต่วันนี้ขอลุ้นบวกแปดครับทุกคนมา ผมต้องเชื่อแล้วว่าไอดีเนี้ยมันต้องดวงดีทำคลิปมาตั้ง ห้าหก อี พี นะครับดวงดีกันมาตลอดอยู่ดีๆจะมาตกม้าตาย อี พี นี้ไม่ได้ครับคุณผู้ชมครับ สามถึงแปด ขอไฟทุกอย่างจบ นะครับไฟบวกเจ็ดก็ได้แต่ขอไฟก่อนคุณผู้ชมครับ มา ใครจะแลกดูไว้ครับคุณผู้ชม เข้าไปข้างในแน่นอนไฟไม่ไฟ โอ้โห บวกสี่ครับวันนี้เหมือนจะดวงซวยสุดเลยนะตั้งแต่เราทำคลิปสายฟรี ไอ ดี นี้มาครับ แต่อย่างน้อยมันก็ยังมีหมื่นนะมันยังมีรีไวโควิวอยู่ครับแต่ก็เหมือนจะซวยสุดจริงๆนั่นแหละครับผลประกอบการเรียกได้ว่าไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่คุณผู้ชมครับอ่ะตอนนี้ผมมีแสนเจ็ดถ้าเกิดว่าเสริมได้เนี่ยเสริมได้หนึ่งคนครับนั่นก็คือเอเมเรชานครับ ถ้าเกิดว่าอยากได้ตอนนี้นะถ้าเกิดว่าจะซื้อก่อนอะเอเมเรชานอาจจะต้องตั้งรับเพราะว่าดูฮะชานมีคนตั้งรับสูงอยู่นะแต่มีโอกาสที่เราจะได้ในราคานี้เหมือนกันนะ โหแล้วแสนเดียวผมว่าคุ้มนะฮะสำหรับชานปีนี้ครับส่วนตัวคาบาคาวตัวนี้ก็ถือว่าได้อยู่นะ เพราะคาบาคาวถ้าเกิดว่าผม drop มาเป็นปีนี้อะไรเงี้ย เอฟ พี น่าจะเพิ่ม นะครับเพราะว่าตัวที่ผมใช้อยู่เนี่ยเหมือน เอฟ พี จะมากกว่าหนึ่งนะครับมันจะได้หายใจหายคอสะดวกหน่อยทุกคนนะ สำหรับทีมเราครับเอาไหมล่ะทุกคนครับในเมื่อคลิปนี้เราดวงไม่ดี ขอเสริมแล้วกันฮะ เสริมไว้เป็นสิริมงคลแล้วกันคุณผู้ชมตั้งสูงก็ได้นะไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับผมนะหนึ่งศูนย์แปดเก้านะครับ หนึ่งแสนแปดพันเก้าร้อย เอ็ม รับมาผมเป็น คิว สอง นะเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องรอหน่อยครับยังไงคลิปนี้ไม่น่ามีอะไรเพิ่มเติมครับผมนะหลักๆเหมือนเดิมครับรอเอเมเรชานครับแล้วก็เหมือนกลายเป็นแบบสิ่งที่เราต้องทำแล้วก็คือถ้าเกิดว่านักเตะที่เราตั้งรับนะครับแล้วมันมีคนขายใช่ไหมครับถ้าทันในหนึ่งวันเนี่ยผมน่าจะมี footage แล้วก็มีไฮไลท์ให้คุณผู้ชมได้รับชมนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีนะครับก็จะมีไฮไลท์แบบที่แบบไม่มีตัวนั้นอะไรเงี้ย นะเบื่อหลังๆทำแบบนี้นะแบบไม่รอแล้วหลังๆอ่ะรอไม่ไหวเหมือนกันนะครับผมแต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับถ้าได้เอเมเรชานคุณผู้ชมจะได้ดูนะไฮไลท์ที่มีชานครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ก็ดูแบบเซตเดิมไปก่อนนะเพราะตอนนี้ผมน่าจะไต่ใกล้ Challenger ละเดี๋ยวขออนุญาตไต่ให้มันถึง Challenger ก่อนละกันนะครับอ่ะชอบใจผมฝากกดไลค์กดติดตาม Channel NagsTV หน่อยละกันครับก็ถือว่ามาอัปเดตนะสำหรับสายฟรีผมไม่อยากให้มันนานเกินไปนะครับคือถ้าเกิดว่ามันนานเกินไปของมันเยอะทีมมันจะไปไวแต่ถ้าเกิดว่ามันเร็วเกินไปอย่างเงี้ยนะครับของมันน้อยนะครับมันก็จะไม่สนุกนะเพราะฉะนั้นก็ประมาณนี้เลยฮะสิบถึงประมาณสิบสี่วันไม่เกินนี้นะครับผมนะชอบใจฝากกดไลค์กดติดตาม Channel NagsTV ครับผมนะเดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์กันเลยครับจะมีหรือไม่มีเอเมเรชานไปดูกันครับ